สวัสดีค่ะ จากร้านบอยไฟดีดนะคะ วันนี้เราก็ เข้าสวนชมสวนนะคะอันนี้เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมของที่บ้าน แล้วก็ปลูกกล้วยแซมไว้ด้วย เพราะว่า มะพร้าวยังไม่โตนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าพ่อขุดอะไรต่อ ที่ตรงนี้มันเป็นนาเก่านะคะ มันก็เลยเวลาฝนตกคือน้ำมันจะหลากคลองตรงนี้ มันเป็นคลองเล็กๆ นี่พ่อก็เลยเห็นแม่คุยว่าเดี๋ยวจะทำโคกหนองนา เล็กๆ แล้วก็มีปลูกข้าวก็เกี่ยวไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวดูว่าพ่อ พ่อเอารถคีบทำเป็นร่อง เพราะว่าที่บ้านไม่มีแมคโคร คีบดินขึ้นให้มันเป็นร่อง นี่มีน้ำ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่แบบฝนตกนิดนึงมันก็แฉะเลย ก็เลยใช้ประโยชน์ จากที่น้ำมันแฉะนะ ขุดเป็น ให้มันเป็นแบบน้ำมันขัง โอ้ดูน้ำเยอะมาก อันนี้ขุดไปก็เจอน้ำเลย น้ำเต็มเลย อ๋อ ขุดไปทางไหนพ่อ ขุดไปทางไหน ไกลเหรอ หมาลบ อ๋อมันก็เอาดินขึ้นอยู่นะ อ๋อเขาทำ อันนี้ อันเนี้ย คือแต่ก่อนเอาไว้คีบอ้อย ปัจจุบันก็ยังคีบอ้อยอยู่ อันนี้ก็พอขุดก็มาไว้ข้างๆ เอ่อ มะพร้าวนี่ปลูกได้ประมาณ ปีกว่าละ ไปเอาพันธุ์มาจาก บ้านแพ้วนะคะเนี่ยลองปลูกดู ก็เป็นร่องอยู่นะ อันนี้พ่อก็คอยคุม control อ๋อที่บ้านไม่มีแมคโครนะคะ แล้วก็ขุดเองก็ไม่ไหวเนาะถ้าขุดอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้กี่วันจะเสร็จ นี่ก็เลยเอารถคีบอ้อยมาขุดดู มาจกดิน โอเค วันนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวปิดรีวิวแค่นี้ น่าจะขุดยาวมาถึงนี่เลยแหละ